สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน ที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจขอบคุณค่ะ ทำให้ไลทำให้ไล รีบค่ะ นอน ง่วงหาว ง่วงง่วงง่วง สวัสดีค่ะสามล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง love love Merry Christmas ตอน สวัสดีค่ะแปดล้านดวงใจ love love เออ Merry Christmas โอ้ยขาเจ็บพี่น้องเลย สวัสดีค่ะสิบล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อสิบล้านดวงใจ ขาเจ็บพี่น้องเลยขาเจ็บ ขาแพ้น้ำยาสวัสดีค่ะสิบล้านดวงใจ แพ้น้ำยา หลังนั่นแน่แพ้น้ำยา ขอบคุณสิบสามล้านดวงใจเด้อพี่น้องเลยสิบสามล้านดวงใจแล้วได้สิบสามล้านดวงใจแล้ว Merry Christmas สิบสามล้านดวงใจสวัสดีค่ะสิบเอ็ดล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อมาให้กำลังแรงใจพี่น้องนี่มาให้กำลังแรงใจอย่างล้นหลามเลยมาให้กำลังใจอย่างล้นหลามเลยสิบเอ็ดล้านดวงใจ love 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 Hello everyone for watching. Thank you so much. Welcome to my house Duangduean. Thank you. Love love. Merry Christmas. แคปหน้าจอไว้ก่อนพี่น้อง เอาไว้อวดกระเจ้า เอาไว้ไปโซ่นสวัสดีค่ะสิบสองล้านดวงใจแล้ว โอ้มือสิบสองล้านดวงใจแล้วสิบสองล้านดวงใจ แคปหน้าจอไว้ก่อน แคปหน้าจอไว้ เอาไว้ลงชุมชน เอาไว้ไปอวดโมล่มบนมาแล้วล่มบนมาแล้วสวัสดีค่ะสิบ